ครับกลับเข้าสู่ช่วงท้ายของรายการนะครับกับช่วง Open Box นะครับวันนี้ก๊อฟ ไอ ที Man นะครับจะเอาอุปกรณ์แจ๋วๆมาให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันครับ
เห็นตรงหน้าเลยครับบก
โอ้โห
มันคือ Wireless Router ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่าช่วงนี้นะครับหลายคนเนี่ยเริ่มเห็นว่ามี ที่ใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยเป็น เอ ซี
อืม
ก็ตัวนี้เลยครับ
ตัวนี้เลยนะครับ
ชื่อรุ่นของตัวนี้นะครับ D-Link ดี ไอ อาร์ แปดหนึ่งหก แอล ครับ
อือหือ
แต่ว่าจริงๆก็เรียกเป็น Wireless เอ ซี เจ็ดห้าศูนย์
ครับ
ระบบ Dual Broadband Cloud
อือหือ
ทำไมต้องเป็น Cloud ท่านผู้ชมคงงง
ครับผม
แต่ก่อนอื่นไปดูสเปคกันสักนิดนึงก่อนว่าเขาสามารถรองรับระบบอะไรได้บ้างครับ เป็นไงครับเมื่อกี้เราดูสเปคกันแล้วถูกไหมฮะต้องบอกตัวนี้นะครับรองรับสัญญาณเนี่ยครับสองเสาเนี่ยเสาหนึ่งรองรับอยู่ที่
ครับผม อืม
สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์อีกอีกเสาหนึ่งรองรับ
ฮะ
ห้า กิกะเฮิรตซ์
อือหือ
นะครับทำให้ช่องสัญญาณกว้างขึ้นนะครับและก็รับสัญญาณได้มากขึ้น
ครับผม ดีมากครับ
ต้องบอกว่าจุดเด่นของตัวนี้เมื่อกี้เราพูดถึง cloud นะครับเพราะอะไรตัวนี้ต้องบอกว่าพลิกด้านหลังนิดนึงนะครับ
ฮะ
ด้านหลังเครื่องไม่ได้นะฮะ
เผ็ดไหมอ่ะ
ไม่ไม่เผ็ดนะฮะ
อ๋อนั่นไม่ใช่นั่นพริกขี้หนู
ไม่รู้
นี่พริกด้านหลัง
พลิกด้านหลังเฉยๆนะครับตัวนี้จะมีพอร์ต
โอเค
ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี ตัวนี้มีไว้ทำอะไร
เออ เอาไว้ทำอะไรฮะ
ไว้เชื่อมต่อพวก Hard Disk External
เอาได้ด้วยเหรอ
ใช่ครับซึ่งพอเราเชื่อมต่อปุ๊บนะครับเราจะลิงก์เข้ามาเข้าไปที่
โอ้
cloud
อ๋อ
เพราะว่าตัวนี้จะสามารถรองรับกับแอปพลิเคชันที่เป็น mobile app ครับท่านผู้ชม
แจ๋วมากเลย
โหลด mobile app ชื่อว่า My D-Link นะครับแล้วก็จะมีฟังก์ชันหนึ่งเขาเรียกว่า
อืม
SharePort
อืม
ตัวนี้สามารถเปิดเข้าไปดูนะครับตัวข้อมูลในนี้ได้เลยนะครับทำให้ท่านผู้ชมสามารถเปิดใช้งานดูข้อมูลในฮาร์ดดิสก์ที่อยู่ในบ้านหรือเก็บข้อมูลกลับมา
ฮะ จริงมาก
ใช่ครับอยู่ในฮาร์ดดิสก์ตัวนี้
นี่คือแบบว่าเอาฮาร์ดดิสก์มาต่อไม่ว่าเราจะไปอยู่แห่งหนตำบลใด
ใช่ครับ
connect เข้ามาดูข้อมูลได้เลยเหรอครับป๊อป
ใช่ครับแล้วเก็บได้ด้วยอันนี้ก็ถือว่าแจ๋วนะครับถือว่าเป็นตัวที่เป็น
แจ๋วจริง
cloud ได้เลยสบายๆ
ไอ้ยะ
personal cloud ส่วนตัว
อือหือ
นะครับนอกจากนี้นะครับเรื่องของสัญญาณที่มีคู่แล้วอีกอันนึงจะเห็นว่าเขาเขียนว่า เอ ซี เจ็ดห้าศูนย์ มันคืออะไรคำว่า เจ็ดห้าศูนย์ คือสามารถรองรับ bandwidth ได้สูงสุดนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมกะบิตเลย
แจ๋วมาก
ต้องบอกว่าตัวอุปกรณ์นั้นต้องรองรับด้วย
อือหือ
ซึ่ง ทาง D-Link เขาก็ให้ผมมาด้วยนะครับ
นี่เหรอฮะ
อ่าเป็นรุ่นนี้เหมือนกันคือสามารถรองรับความเร็วในตัวของรับสัญญาณ เจ็ดร้อยห้าสิบเมกะบิต
มีอะแดปเตอร์มาให้ด้วย
ใช่ครับเผื่อว่าใช้กับ
อ๋อ
พี ซี อย่างเงี้ยนะครับเดสก์ท็อปหรือโน้ตบุ๊กต้องการความเร็วสูงๆหน่อยนะครับตอนนี้ก็สามารถตอบโจทย์นะครับ
ฮะ อือหือ
นอกจากนั้นนะครับพอร์ตต่างๆก็จะมีในเรื่องของพอร์ต อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับ
ฮะ
ตัวนี้สามารถรองรับ สิบทับร้อย นะครับสามารถเชื่อมต่อได้นะครับภายในบ้าน
อืม ครับผม
แต่ตัวนี้ผมชอบตรงนี้ครับบกตรงนี้ปุ่มนี้ครับ
ครับ อืม
ดับเบิลยู พี เอส อ่า
อ๋อ
ตัวนี้ต้องบอกว่ามันมีหน้าที่คืออะไร มันช่วยในการสมมติว่าท่านผู้ชมนะครับ เคยซื้ออุปกรณ์ wireless ที่เป็นเหมือนเหมือนตัวเนี้ยอุปกรณ์พวกใช้ wireless เหมือนกันต้องการใช้รหัส
ฮะ
password ตัวเดียวกัน
ครับ
แทนที่ต้องมานั่งกรอกให้เสียเวลา กดสองอัน
อืม
สองฝั่งที่รองรับไว้กัน มันก็จะ pair กันเลย
อืม เชื่อมต่อกันเลยนะครับอ๋อ
ใช่ครับทำให้รหัส
นี่มัน
security เป็นอันเดียวกันเลย
อื้อฮือ
ทำให้ง่ายนะครับ
ฮะ
ซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้นะครับน่าสนใจเพราะว่าถ้าท่านผู้ชมนะครับจะเห็นว่าอย่างบอกอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่า wireless ตัวใหม่ๆเนี่ยต้องการรองรับความเร็วที่สูงขึ้นไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กตัวโทรศัพท์เองถูกไหมนะครับทำยังไงให้การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตถึงมีความเร็วแล้วสัญญาณมาแรงแล้วแต่ตัวปล่อยสัญญาณมันมันช้าเนี่ย
ครับ ฮะ ครับผม
ก็ทำให้ไม่ไม่ดีเท่าที่ควร เราควรจะต้องหาตัว
ฮะ
wireless router ที่มีคุณสมบัติดีๆ เพื่อให้รองรับความเร็วกับสัญญาณ wireless ที่แรงขึ้น
แจ๋วมากเลยนะครับผม
นะครับวันนี้ก็เลยแนะนำตัวนี้เลยครับ
โอ้โห ครับผมต้องขอบคุณก๊อฟนะครับ ที่เอาอุปกรณ์ทางด้านของ Network แล้วก็ Wireless นะครับ มาแนะนำกับพวกเรานะครับ และนี่คือนะครับทั้งหมดของรายการ Ad Inbox นะครับ อัปเดตข่าวสารทางด้าน ไอ ที แอปพลิเคชันเด็ดๆ อุปกรณ์โดนๆนะครับ กับพวกเราทั้งสองคนนะครับ หากมีข้อมูลสอบถามได้ที่แฟนเพจด้านล่างนี้ครับ
ครับผมอย่าลืมนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ต้องพบเรานะครับเวลาเดิมครับสามทุ่มสี่สิบนะครับทางช่อง M c o Family หมายเลขสิบสี่นะครับหรือระบบเคเบิลและดาวเทียมนะครับหมายเลขยี่สิบสี่ครับวันนี้พวกเราสองคนพร้อมทีมงานขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีไว้ที่บ้านบค
เปลี่ยนตัวเก่าเลย
โหลดหนังสบายเลย
แจ๋วแจ๋วแจ๋วต่อที่